ใครขี้ร้อนขนดกเหงื่อออกง่าย วันนี้ผมมาพร้อมกับไอเทมยอดฮิตเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ใช้งานง่ายอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น มาพร้อมกับนวัตกรรม SAFETECH ไม่มีบาดขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นต่อ ใช้งานเสร็จล้างน้ำได้เลย เพราะตัวเครื่องเขากันน้ำแบบ 100%ใช้งานได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง หรือจะซื้อใบมีดไปสลับใช้กับคุณแฟนก็ดีไม่น้อย ตอนนี้ KAÏ GROOMING จัดโปรราคาพิเศษครับผมสำหรับแฟนๆน้าสันติเนี่ยเที่ยงคืนนี้ราคาเหลือเพียง 1,616 บาท แถมฟรีใบมีดโกนอีกมูลค่า 659 บาท ใครที่สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็ระวังของปลอมกันด้วยนะครับ ของแท้ต้องซื้อกับทางร้าน KAÏ GROOMING เท่านั้น คุณพ่อผมอ่ะแกเป็นคนหนวดเยอะครับ ก็เลยยืมไปใช้แล้วติดใจไม่ยอมคืนด้วย ผมก็เลยต้องไปกดสั่งเพิ่มมาอีกอันนึงนะ ใช้คนละอันไปเลย จะได้ไม่ต้องแย่งกู มีนักฟุตบอลไม่ต่ำกว่า 60 ชีวิตครับ ที่ถูกซื้อเข้ามาร่วมทีม manchester united โดยฝีมือของผู้จัดการทีมมากหน้าหลายตาในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาสโมสรแห่งนี้ไป ซึ่งอย่างที่พวกเราทราบครับ อดีตผู้จัดการทีมหลายๆ คนไม่สามารถเซ็นสัญญากับนักเตะที่ตัวเองต้องการจริง ๆ ได้ ไม่ว่าจะเพราะเรื่องเงินไม่พอ เรื่องบอร์ดบริหารบังคับจะเอาตัวนั้นไม่เอาตัวนี้ รวมไปถึงเหตุผลที่ตัวนักเตะเองก็ไม่ได้อยากย้ายมาแมนยูเป็นต้น ซึ่งเอาจริงๆผมว่านะถึงแม้ว่าผู้จัดการทีมเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เซ็นนักเตะได้ครบทุกคนตามที่ตัวเองต้องการ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าหนึ่งในนั้นอ่ะมันมีดีลที่ใช่ซ่อนอยู่เว้ยแค่อาจจะมาผิดจังหวะเวลาไปนิดนึง ซึ่งวันนี้ผมจะมาสร้างแมนยูด้วยดีลดีๆเหล่านั้นแหละครับผม อย่างน้อยก็ดีในความคิดส่วนตัวผมอะเนาะ ยกตัวอย่างเช่นในยุคของเดวิดมอยเนี่ยผมชอบดีลไหน ยุคของหลุยส์ฟานกัลผมชอบดีลไหน ของมูรินโญ่ผมชอบดีลไหน ผมก็จะเอาดีลเหล่านั้นแหละครับมารวมทีมกัน แล้วเรามาลุ้นกันครับว่าในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยแมนยูจะสามารถกลับไปเป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะอย่างล่าสุดผมก็ไปเห็นบทสัมภาษณ์ของเบนนี่แมคคาที่ที่เป็นอดีตโค้ชกองหน้าแมนยูสมัยเทนฮากอะนะเขาออกมาให้สัมภาษณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยจริงๆอะสโมสรอยากได้แฮร์รี่เคนนะเว้ยนะตอนนั้นอะแต่สเปอร์แม่งตั้งราคาไว้ประมาณ 120 ล้านได้มั้งเราก็เลยต้องไปเอาลาสมุสฮอยลุนมาแทน ซึ่งสโมสรมองว่าฮอยลุนเนี่ยจะทำประโยชน์ให้กับทีมในระยะยาวได้ สมมุติว่าตอนนั้นแมนยูได้แฮร์รี่เคนมาร่วมทีมจริงๆเนี่ยผมว่าฟอร์มแกก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ไม่รู้ว่ะจากหลาย ๆ ดีลที่ผ่านมา ผมยอมแลกนักเตะแมนยู2-3 คนเพื่อแฮร์รี่เคนคนเดียว โอเคแหละ มันไม่มีใครหรือโค้ชคนไหนได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างหรอกครับ อย่างเซอร์อเล็กแกก็มีนักเตะที่อยากได้ แต่แม่งไม่ได้เหมือนกัน เช่นมัลดินี่ ซีดาน โรนัลดินโญ่ อลันเชียเรอร์ และอีกมากมายเยอะแยะไปหมด แต่ทว่าสุดท้ายแกก็มือถึงพอที่จะสามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้ บางคนก็อาจจะมองว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นสโมสรไม่ได้มีปัญหามากมายขนาดนี้หรือเปล่า ซึ่งตัวผมเองคิดว่าปัญหามันก็มีกันทุกยุคทุกสมัยแหละครับ การสร้างความยิ่งใหญ่ที่ว่ายากแล้วนะ แต่การรักษาความยิ่งใหญ่แม่งยากกว่าหนำซ้ำคนที่สร้างความยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้อยู่กับทีมแล้วด้วย แม่งก็ยิ่งหาคนที่จะมารักษาสิ่งที่แกสร้างไว้ยากขึ้นไปอีกพอละบ่นไปก็ช้ำใจเราเข้าเนื้อหากันดีกว่า <laughs> มีเรื่องตลกเพี้ยนๆจะเล่าสู่กันฟังนิดนึง ตอนเด็กๆอ่ะผมเคยคิดว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแกนดาฟแล้วก็ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เนี่ยเป็นคนเดียวกันนะเว้ย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การซื้อขายในยุคของเดวิดมอยนะครับ หลักๆมีควนมาต้าแล้วก็มายานเฟไลนี่นะ ซึ่งผมขอเลือกควนมาต้าแล้วกัน ผมว่าฝีเท้าแกดีแล้วก็ใจแกค่อนข้างรักสโมสรเลย ส่วนเฟไลนี่เนี่ยผมว่าณตอนนั้นยังไม่ใช่ว่ะ เพราะฉะนั้นยุคนี้ผมดึงมาต้ามาคนเดียวนะครับ ต่อไปเป็นยุคของหลุยส์ฟานเกาครับผม ซึ่งก่อนที่แกจะมาเนี่ยแลนกิ๊กก็คุมชั่วคราวอยู่แป๊บหนึ่งใช่ปะก็ไม่ได้มีโอกาสเสริมใครเข้ามานะครับ ส่วนฟานเกาเนี่ยโอ้เสริมมาเยอะเหมือนกันนะ ดิมาเรียมาซียาเอาชนะเดแรงเดปายเอาตรงๆนะ ที่ดูจากตรงเนี้ยผมชอบเซคิโอโรมิโลคนเดียวเลย ผมว่าเขาเป็นประตูมือ 2 ที่เอาจริงมาเป็นมือ 1 ตอนนี้ยังได้เลย ส่วนดีลอื่นๆนอกจากนี้เนี่ยผมยังไม่เท่าไหร่ดิมาเรียเนี่ยฝีเท้าได้แต่ใจเขาไม่ค่อยอยู่กับสโมสร มาซียาฝีเท้าดีแต่วินัยก็เลว จริงๆในยุคฟานเกามันมีดีลของลุคชอกับแอนเดเอเลล่าด้วยไม่ใช่เหรอวะทำไมไม่มีในบันทึกวะเนี่ยซึ่งไอ้2คนนั้นเนี่ยเป็น2คนที่ผมชอบด้วยนะ ผมเอามาด้วยเลยแล้วกันเท่ากับว่าในยุคของหลุยส์ฟานเกาเนี่ยผมเอาแอนเดเอเลล่ากับลุคชอเข้ามานะครับซึ่งเอเลล่าเนี่ยผมชอบนะครับวินัยแกสูงมากผมว่าฟอร์มแกก็ค่อนข้างโอเคนะขยันไล่บอลด้วยส่วนลุคชอเนี่ยถ้าไม่ติดว่าเคยขาหักหรือว่าบาดเจ็บบ่อยๆนะผมว่าเขาจะเป็นแบ็กซ้ายที่ดีมากๆอาจจะพอๆกับเอฟราหรือดีกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ที่เว็บมันไม่มีข้อมูล2คนนี้อาจจะเป็นเพราะว่า2ดีลนั้นมันอยู่ในยุคเดวิดมอยป่ะแบบว่าเอ็ดวูดเวิร์ดดำเนินการแล้วแต่ว่ามอยดันโดนไล่ออกก่อนไง2คนนั้นก็เลยได้มาชูเสื้อในยุคหลุยส์ฟันเกาคิดว่าน่าจะเป็นงี้นะหลังจากหลุยส์ฟันเกาโดนปลดโชเซ่บูรินโญ่ก็รับช่วงต่อเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นแกว่างงานพอดีซึ่งนักเตะที่แกเซ็นเข้ามาแต่ละคนเนี่ยถือว่าเป็น big name หลายคนเลยนะครับผมโอ้แกเซ็นมาเยอะเหมือนกันนะป็อกบาเนี่ยฝีเท้าดีแต่เรื่องทัศนคติตอนนั้นนี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงลูกากูเนี่ยเอาจริงก็โอเคนะแต่ผมว่าสไตล์แกเหมาะกับที่อิตาลีมากกว่าเฟร็ดก็เฉยๆนะแต่ว่ามาติเนี่ยโอเคผมเอาเข้าทีมมาเลยถึงแม้แกจะดูเชื่องช้าไปบ้างแต่ผมว่าแกช่วยทีมเยอะนะลูกยิงไกลก็พอหวังผลได้เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็โอ้โหอเล็กซิสซานเชสมึงไปไกลเลย <laughs> ดาโลซาลาตันก็โอเคสำหรับผมนะติดอย่างเดียวเลยคือแกเลิกเล่นแล้วไงตัวเกมก็เลยไม่มีนะครับผมไม่งั้นผมเอาเข้าทีมมาแล้วเท่ากับว่าตอนนี้จากยุคมอยถึงมูรินโญ่เนี่ยผมได้นักเตะตัวจริงมา4คนแล้วนะครับผมก็คือผู้รักษาประตูอย่างเซคิโอโรเมโรแบ็กซ้ายลุคชอส่วนควนมาต้าเนี่ยผมเอาไปยืนริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วกันเพราะว่าผมจะจัดระบบ 4-2-3-1 นะครับแล้วก็มีใครอะตรงกลางแอนเดอร์เอเลล่านะครับผมมาต่อกันที่ยุคของน้าลูกอมนะครับผมดิวที่แกเซ็นเข้ามาเนี่ยโอ้โห มูรินโญ่ว่าเยอะแล้วนะโซชาเยอะกว่าครับแฮร์รี่แม็กควายเนี่ย ทัศนคติดีแต่ฝีเท้ายังไม่ถึงว่ะราคาแพงเกินด้วยจาดอนซานโชนี่หนักเลยนะครับผมตามจีบซะนานสุดท้ายก็ mindset ไม่ได้ส่วนเรื่องฝีเท้าผมว่าก็งั้นๆนะถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ความ hype นะบรูโน่เฟอร์นันเดสคนนี้เอามาครับผมว่าเดียวนี้เป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มมากถึงแม้ว่าช่วงนี้แกจะสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ถึงจะขี้ยั่วขี้บ่นขี้โวยวายไปหน่อยแต่ว่าคลาสแกก็ยังโอเคฟานบิซาก้าวารานเนี่ยโอเคอยู่ในระดับที่พึ่งพาได้เลยถึงแม้ว่าจะย้ายมาในช่วงโรยราแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าตัวเกมก็ไม่มีเนาะเพราะว่าแกเพิ่งเลิกเล่นไปดอนนี่วันเดอร์เบกอามาเดียโลตัวนี้เอาครับคิดว่าหลายคนน่าจะเห็นด้วยนะเพราะว่าณเวลานี้เดียโลน่าจะเป็นตัวความหวังเดียวที่พอจะฝากผีฝากไข้ได้ในเกมรุกนะครับเดนิเอลเจมส์เดี๋ยวนี้ผมชอบนะแต่ว่ายังไม่ดีพอเท่าไหร่โรนโดอันนี้เอาครับจะบอกว่าแกโรยราแล้วหรือว่าแบบเป็นพี่โดรอยิงเกินไปอะไรก็แล้วแต่นะแต่ส่วนตัวผมมองว่านับตั้งแต่ที่ป๋าวางมือไปยังไม่มีดิวในตำแหน่งกองหน้าคนไหนที่จะดีไปกว่าสลาตันกับโรนัลโดที่เหลือก็ ยังไม่เท่าไหร่นะอ้อคาวานี่ด้วยเดี๋ยวคาวานี่เอามาสำรองคนนี้ก็ถือว่าพึ่งพาได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่น้าลูกอมโดนปลดเนี่ยก็จะมีไมเคิลคาริกแล้วก็ราฟลังนิกเข้ามารับช่วงต่อสั้นๆใช่ไหมซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมมาดูกันที่ยุคของเอริกเทนฮากครับโอ้โหไหนดูซิ อือหือโอ้โห เดี๋ยวนะแกเซ็นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแอนโทนีผมว่าโอเคนะผมว่าแกมาผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยเลยเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองไม่ได้สักทีนะครับเรื่องความมั่นใจเรื่องค่าตัวที่สูงด้วยเนาะฮอยลุนนี่ก็ยังไม่เอาแล้วกันส่วนคาเซมิโร่เนี่ยเอาครับแต่ว่าเอามาเป็นสำรองเพราะอย่างที่คนทราบอะแกมาช่วงโรยราแล้วก็จริงนะแต่ถ้าแกสามารถรักษาฟอร์มให้โหดเหมือนซีซั่นแรกที่มาแมนยูได้เนี่ยผมจะเอาแกติดตัวจริงเลยนะครับแต่อย่างว่าเนาะสังขารมัน 11:50 ไม่เที่ยงเมสันเมาส์ตัดทิ้งเลยครับโยโร่ ยังไม่ค่อยมั่นใจกับคนนี้เท่าไหร่วะส่วนลิซันโดมาติเนสจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าเป็นดีลที่ไม่ได้แย่อะไรเพราะตั้งแต่เซอร์เล็กวางมือไปเนี่ยคู่เซนเตอร์ที่ผมว่าเฮ้ยพอจะไว้ใจได้นะในยุคหลังๆมาเนี่ยก็มีวารานยืนคู่กับมาติเนสเนี่ยครับที่ผมชอบต้องยืนคู่กันด้วยนะถ้าแยกกันยืนเนี่ยก็รั่วเหมือนเดิมนะครับแต่วารานไม่มีในเกมเนาะเพราะฉะนั้นผมเอามาติเนสมาหน่อยแล้วกันอย่างน้อยก็เป็นกองหลังที่ออกบอลแม่นพอสมควรแล้วก็มีลูกชนลูกหนักตลอดนะครับถึงแม้ว่าจะมีรั่วบ้างอะไรบ้างก็ตามมันมีนักเตะไม่กี่คนหรอกครับที่จะโดนพอสโคบ่นลงโซเชียลแล้วเจ้าตัวแม่งโพสต์สวนกลับนะครับคือสโคแกบ่นประมาณว่าเอ้ยมาติเนสดีไม่พอสำหรับแมนยูหรอกที่จะลุ้นแชมป์ไอ้มาติเนสก็สวนกลับเลยว่าไอ้ตัวซวยนี่แม่งบ่นอะไรของมันวะ <laughs> ปากแบบนี้ถ้ามึงไปที่อาร์เจนตินานะแกไม่รอดแน่คนอังกฤษซึ่งผมว่ามาติเนสไม่ควรสวนไปแบบนั้นนะเว้ยเพราะผมมองว่าสโคเขาก็พูดความจริงเอาเวลาไปพิสูจน์ในสนามดีกว่านะครับผมคนต่อไปอันเดเอลนาน่าคนนี้ก็ถ้าให้มาเป็นสำรองมือ2โรเมโรผมโอเคนะงั้นดึงมาเป็นสำรองแล้วกันมาดูเอลอูกาเต้คนนี้ผมเอาครับเอาขึ้นตัวจริงเลยนานๆทีแมนยูจะเซ็นกองกลางสายปะทะนะครับแล้วยังหนุ่มยังแน่นด้วยถือว่าโอเคดีลนี้ระยะยาวไม่แน่ใจนะแต่ว่าณตอนนี้ถือว่าฟอร์มโอเคเลยมัตไทเดอร์ลีก ยังถ้าถามผมนะผมว่ายังแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นพอที่จะสำรองได้อยู่ก็ให้เวลาแกปรับตัวไปก่อนเนาะโจชัวเซิร์กเซ่เนี่ยผมเฉยๆนะครับมาเลเซียยิ่งแล้วใหญ่มาสลาวีอันนี้เอามาครับเป็นหนึ่งในดีลที่ผมมองว่าคุ้มอันดับต้นๆเลยนะกับเงิน15ล้านที่จ่ายไปเนี่ยเล่นดีคงเส้นคงวาสารพัดประโยชน์ด้วยนะครับผมเทนฮากแม่งยังเคยเอาไปเล่นกลางรุกเลย <laughs> อัมราบาตบายินดีเวกฮอส อีริกเซนโอเคครับย้ายมาฟรีแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้ทีมได้เยอะเลยในช่วงที่เราไม่สามารถเอาบอลออกจากตรงกลางได้นะพออีริกเซนมาปุ๊บบอลแม่งถ่ายจากกลางสนามไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าแกก็แก่แล้วแหละแต่เราได้มาฟรีไงผมว่าดีลนี้โอเคแล้วก็จอห์นนี่อีแวนดีลนี้ผมชอบนะผมเอามาด้วยดีกว่ายืนตัวจริงคู่กับลิซาโดมาติเนสเลยย้ายมาคือคุ้มมากนะครับผมเพราะประสบการณ์แกสูงทัศนคติต่อทีมก็ดีแถมยังมาช่วยแก้ปัญหาอาการบาดเจ็บของกองหลังแมนยูด้วยคือถ้าไม่มีแกเนี่ยโอ้โหหลังเราแทบไม่มีตัวเล่นเลยนะและที่สำคัญคือฟรีด้วยนะครับตัวนี้ซึ่งผมว่าดึงเขามาสลับกันลงกับเดลิกได้แต่ว่าผมจะให้อีแวนยืนเป็นตัวจริงแล้วกันเพราะถ้าเดลิกยืนคู่กับมาติเนสผมว่ามันดุกันทั้งคู่อะแต่ถ้าเอาอีแวนมายืนคู่กับมาติเนสผมว่ามันจะได้ทั้งลูกดุดันแล้วก็ลูกเก๋าลูกเชิงด้วยโอเคครับหลังจากที่ผ่านยุคเทนฮากไปเราก็ได้11ตัวจริงครบแล้วนะครับคู่เซนเตอร์เราได้มาติเนสกับอีแวนแบ็คขวาได้มาซาลาวี ปีกขวาเป็นอามัดเดียโลนะครับผมกลางรุกบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็หน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับส่วนฝั่งตัวสำรองเนี่ยก็ตามนี้เลยครับผมใส่ไมนูกับกานาโชเข้ามาด้วยแล้วกันนานๆทีจะดันเด็กแจ่มๆขึ้นมาในส่วนของดอกูเนี่ยก็เป็นดีลของยุคอโมริมนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าใส่มาหน่อยแล้วกันเพราะแกเพิ่งเซ็นมาตัวเดียวเองเท่านี้ก็น่าจะครบแล้วนะครับดีลที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวผมว่าสวยเหมือนกันนะชุดนี้ถ้าพวกเขามีโอกาสได้เล่นร่วมกันเนี่ยตรงกลางมีอูกาเต้คอยรับคอยสกรีนให้เอเลล่าก็ขยันอยู่แล้วนะครับทั้งรุกทั้งรับบูโน่ก็จะได้โฟกัสแค่ข้างหน้าไปเลยมาต้าช่วยทำเกมอามัดจี๊ดจ๊าดพี่โดรอจบโอ้หวานเจี๊ยบโอ้แต่ว่าก่อนอโมริมเนี่ยก็มีรุดฟันนิสเตอรอยใช่ป่ะแต่ว่าแกมาชั่วคราวเนาะไม่ได้เสริมทัพอะไรอ่ะโอเคทีมประมาณนี้เดี๋ยวเราลองลงสนามจริงดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนผู้จัดการทีมเนี่ยผมขอเลือกคนนี้เลยครับผมชอบคนนี้ที่สุดละหลังจากที่เฟอร์กี้วางมือไปเนี่ยโชเซ่มูรินโญ่ครับส่วนตัวผมว่าแกเป็นคนที่ดีพอนะเว้ยในการรับไม้ต่อจากเซอร์เล็กแต่ว่า timing ก็อาจจะยังไม่ค่อยโอเคถ้าเพื่อนๆชอบดีลไหนของโค้ชคนใดสามารถพิมพ์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะและแฟนแมนยูคนไหนก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอให้ทีมรักของพวกเรานั้นสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ภายใน 10 ปีหลังจากนี้นะครับผม <laughs> สาธุ <laughs> อ่ะขอเชิญทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับกับทีมรวมนักเตะ manchester united ที่ผมคิดว่าเฮ้ยเป็นดีลที่โอเคเหมือนกันแค่อาจจะมาผิดจังหวะเวลาไปหน่อยนะครับมาดู11ตัวจริงของทาง manchester united ครับก็ตามที่ทุกคนทราบเลยนะครับผมมาระบบ 4-2-3-1 นะเพราะว่าถ้าใช้ระบบอื่นเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ระบบนี้ผมคิดว่าโอเคที่สุดละค่อนข้างสวยเลยนะครับผมสำรองก็ตามนี้ครับไปดูทางฝั่งของฟูลแลมทีมเยือนกันบ้างนะครับผมมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับโอเคปะลุยเรื่องลูกฟรีคิกเนี่ยผมให้มาต้าจัดการนะครับผมถ้าเป็นระยะใกล้นะ ผมว่าแกค่อนข้างคมพอสมควรส่วนระยะไกลเนี่ยผมให้พี่โดแล้วกันนะครับผมอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงครับต่อโซนกลับขึ้นมา บอลมาอยู่ที่อีโวบี้แล้วโดยโอ้โหโรเมโรขวางลำตัวเลยครับ สวยโอ้โหเต้โคตรใช่แทงโรนัลโดจับแล้วยิงเลยแล้วกันโอ้โห ตรงตัวเลโน่ครับบูรินโญ่ก็มาในยูนิฟอร์มที่คิดถึงเหมือนกันนะอยากให้แกกลับมาคุมจัง <laughs> corner ฝั่งนี้ผมให้บูโน่นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมให้มาต้าจัดการนะบูโน่โยนยังไงโรนัลโดได้มงโอ้โห ปึ๊บ โอ้ย เอ้ยได้ไหมโรนัลโดคมอยู่แล้วเหลี่ยมซ้ายขอยิงหน่อยเรียบร้อยนะครับผม1-0จากคริสเตียโนโรนัลโด เอาไม่ใช่ <laughs> แม่งเอ้ยตั้งท่ามาซะดี <laughs> แล้วก็จบครึ่งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับโอ้โหทีมชุดนี้เอาตรงผมชอบมิดฟิลด์มากเลยว่ะ3คนคือเล่นด้วยกันแล้วเคมีเข้ากันใช่ไหมมากันต่อครึ่งหลังครับฟูแลมเคลียร์เล่นต่อนะครับผมเรากิมิเนสให้โอ้ยเดี๋ยวทำไมมันปล่อยกันนะโอ้ยโรเมโรไปไงล่ะโอ้ยากหน่อยจะไปยิงผ่านหลวงไก่กูน่ะ สวยโอ้เอเลล่าชอบว่ะกลางชุดนี้มาต้าอุ้ยโยนเร็วไหมไม่ทันครับบอลเอาโรนโดยังฝืนเล่นได้ แฮมที่มาต้าครับมาต้าต่อโรนโดเบิร์นให้บูโน่มองแล้วลองยิงไกลเลยโอ้โหเลโน่ปัดปลายมือครับช่วงท้ายผมส่งมาติดมายืนคู่กับเต้เลยครับบอกเลยว่าแน่นปักแล้วก็เอดิสันคาวานี่มาแทนโรนโดนะครับผมเอามาต้าโยนลูกนี้อู้ลึกไปครับเนมันย่ามาติดโอ้ยชิบหายแล้วช้าไปจังหวะนี้บอลของทาง ฟูแลมครับ ยังไง โอ้อ้าวมาแล้ววิลสันปั่นโนโดนจนได้ครับ ไปพลาดเองว่ะมาติด <laughs> คือพอกูเตรียมเซตเกมรับปุ๊บกูโดนตีเสมอปั๊บแม่งเอ้ยเอาประตูชัยมาได้ครับเล่นเอลเดฟอร์ดจะมายอมเสมอได้ไงมาซูวีให้มาที่มาติชเนมันยามาติชให้ไปที่บูโน่ครับ เดียโลมองแล้วให้ใครดีวเนี่ยมาติด หัวเต้นะครับขออภัย เดียโลให้แล้ววิ่งแล้วบูโน่ไหลแล้วเสาไกลมีคาวะเอ้า บูโน่แก้ก่อนบอลมาตกที่หวนมาตา โอ้โห โคตรใช่ครับลูกนี้ สุดยอดว้าว โคตรมัน ลูกแบบไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าทิศทางคือ 100% ครับผม ดูภาพช้ากันให้เต็มตาอีกทีนึงครับมาต้านี่ไม่มีใครประกบเลยนะครับผมกดด้วยซ้ายลูกนี้บอลย้อยๆแบบ บอลดีพอดีเหลือเกิน โอ้สวยจัดเลยว่ะคาซิมิโร่ออกซ้ายแล้วพุทธศิลป์เป่าจบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับโอ้โหพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามกลายเป็นว่าแมนยูของเราเก็บ3แต้มได้ครับผมจากประตูชัยสุดสวยของควนมาต้าครับโอ้โหจามู เราก็ทำได้แค่มีความสุขกับในเกมนี่แหละ <laughs> ชีวิตจริงแม่งแทบจะหนีตกชั้นอยู่แล้วไม่คิดเลยนะว่าแมนยูทีมรักกูจะมาถึงจุดนี้เนี่ยจริงๆอย่างเมสันกินวูดนี่ก็น่าโดนนะแต่ว่ากินวูดก็เป็นเด็กปั้นแมนยูใช่ไหมล่ะแล้วก็ได้มาเดบิวต์ในยุคโซชานอกจากนั้นก็จะมีใครนะอันเดสเปเรล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กปั้นในยุคป๋านะแต่ว่าเพิ่งได้มาเดบิวต์ในยุคของหลุยส์ฟันเกาใช่ปะเท่าที่ดูตอนเนี้ยน่าจะไม่เหลือใครแล้วนะถ้าผมขาดตกอะไรใครก็ลองเสริมกันมาได้นะครับแป๊บนะอันนี้ผมสงสัยส่วนตัวขอแอบมาดูดีลของเซอร์เล็กหน่อยสิโอ้โหดูดิแต่ละดีลคือแบบพลาดน้อยมากนะเอาจริงๆถามว่ามีไหมไอ้ดีลที่แบบว่าพลาดอะนะมีแหละแต่ว่าโหมีน้อยครับดีลที่ดีไม่พออะมีแต่ว่าดีลที่แย่ไปเลยเนี่ยโอ้หายากเหมือนกันนะเนี่ยผมกำลังนั่งหาอยู่เนี่ยคือพอภาพรวมมันดีเนี่ยมันก็อาจจะหาแพะยากนิดนึงนี่ไงกาเบรียลโอเบตองอันนี้ผมว่าพลาดแต่ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่อะเนาะลอยแคโรนี่ก็ไม่ใช่นะครับไอ้ดองฟังโจอะไรนี่ก็เป็นดีลการตลาดอะเนาะไอ้ที่เซ็นนักเตะจีนมาอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าไมค์ฟีแลนเคยเป็นนักเตะแมนยูด้วยเนี่ยทำไมกูเพิ่งรู้วะ ปีไหนวะเนี่ย 9192 อ่ะโอ้โหนานไปยังไม่เกิดเลยครับผมรู้ว่าแกเป็นผู้ช่วยที่เก่งมากแต่ไม่คิดว่าแกเคยเป็นนักเตะแมนยูมาก่อนนะครับเอาจริงผมว่าเรื่อง timing นี่ก็เป็นปัญหาของแมนยูเหมือนกันนะโดยเฉพาะเรื่อง timing การซื้อขายเนี่ยที่ดูจะขาดขาดเกินเกินไปซะหมดนะครับบางดีลเร็วไปบางดีลแม่งช้าไปอย่างล่าสุดเอาเรื่องภายในเนี่ยเซอร์จิมแม่งก็ผมว่าแกไล่แดนเอ็ดเวิร์ดผอ.กีฬาคนเก่าเร็วไปนิดนึงไม่รู้แกจะรีบไปไหนไหนจะเรื่องนักเตะอีกป็อกบาเงี้ยตอนวัยรุ่นอยู่แมนยูโตมาก็ย้ายไปยูเว่ฟรีหลังจากนั้นแมนยูก็ซื้อกลับจากยูเว่มา100 กว่าล้านจากนั้นไม่นานก็ปล่อยออกไปอีกรอบให้ยูเว่ฟรีอีกทีนึงแล้วล่าสุดเหมือนจะมีข่าวจะ comeback อีกรอบ <laughs> เอาจะมาก็มาตอนนี้แมนยูกูไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะอย่างของเซอร์อเล็กอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นดีลที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมทั้งนั้นเลยนะอย่างดีลของโรบินฟานเพอร์ซี่อย่างเงี้ยเซ็นมายิงเอาแชมป์ก่อนวางมือ timing โคตรดีอันที่ timing ไม่ค่อยดีนี้ไม่ค่อยนึกไม่ค่อยออกนะจะว่าไปตอนที่พอสโคแขวนสตั๊ดเนี่ย timing ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่งั้นป๋าคงไม่ต้องวานแกกลับมาเล่นอีกรอบแล้วแม่งคว้าแชมป์ด้วยนะประเด็นนะเพราะฉะนั้นเรื่องของ timing เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญในการที่จะทำทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเหมือนกันเหมือนเวลาผมจะขาย OPHTUS อะครับผมก็จะเลือก timing ที่แบบให้คนดูรู้สึกว่าเอ้าเฮ้ยแม่งมาไงวะ <laughs> แบบนี้เลยครับยอดขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่ใช่เพราะ timing ของผมเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขานั้นเปี่ยมไปด้วยคุณภาพจากวัสดุที่ใช้อย่าง Exalted Stainless Steel ที่มีความคงทนแข็งแรงและยืดหยุ่นมากๆรวมถึงตัวเลนส์ Regina X ที่จะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันทำให้เพื่อนๆเล่นเกมหรือทำงานอยู่หน้าจอคอมได้นานยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเกมเมอร์คนไหนที่ยังไม่มีแว่น OPHTUS ติดตัวเนี่ยอย่าลืมทักเพจเขาไปได้เลยนะครับผมสั่งซื้อแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดZEANFIFAด้วยนะครับคุณจะได้รับส่วนลดอีก100 บาทเกมนัดที่2ของวันนี้ครับเราบุกมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับผม เกมที่ไม่หนักมากเนี่ยตามสไตล์แมนยูแล้วเราต้องเก็บให้ได้ครับทีมเล็กทีมกลางเนี่ยต้องเก็บให้หมดผมเชื่อว่าต่อให้เราแบบถ้าเราจะไปแพ้ลิเวอร์พูล 7-0 หรือจะไปแพ้แมนซิตี้ 3-0 เนี่ยแต่ถ้ากับทีมเล็กทีมกลางเราไม่พลาดเลยนะยังไงเราก็มีลุ้นแชมป์ครับ11ตัวจริงของเซาท์แฮมป์ตันมาในระบบ 5-2-3 นะครับหลัง 5 โอ้ว้าวคงจะเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควรครับวันนี้ส่วนทางแมนยูมาในระบบเก่งนะครับผม 4-2-3-1 นะตัวผู้เล่นชุดหลักเนี่ยผมเอาจริงผมติดใจว่ะชุดนี้ <laughs> ไม่อยากจะเปลี่ยนเลยสักตำแหน่งเดียวนะครับผมผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านเขี่ยเล่นก่อนนะครับโอ้โหแล้ว ดูจาก speed แล้วน่าจะไม่ง่ายนะครับเกมนี้ โอ้ยเอ้ยเชี่ยไม่ทันได้ไงวะเชาะทันโอเคเซาท์แฮมป์ตันครับจังหวะนี้จิ้มอูกาเต้โคตรดีของโคตรดีครับอามัดให้ โรนโดรออามัดสวยความเร็วไปโอ้โหเนี่ยดึงเสื้อกูดิอามัดเดียโลดึงรอโอ้โหขาเร็วมากเอ้ย โอ้โหผมนึกว่าบอลมันวิ่งซ้อนกันครับโดกับบูโน่เมื่อกี้เสียจังหวะเลยครับ dribbling โอ้ยชิบหายแล้วเกี่ยงกันแตกโอ้โหโรเมโรช่วยไว้ได้ครับลูกนี้ Dribbling โอ้โห โอ้โห รอดโอ้ลูกนี้คือจ่ายแบบ ยอมอ่ะ <laughs> บูโน่เอายังไงเกมสวนพี่โดคนเดียวไหวเปล่าไหวไม่รู้ถามอย่างนั้นแหละจ่ายแล้วจังหวะนี้ไงโรโดตัดเข้าขวาขนาดแล้วกด โอ้ย โอ้พี่โด เดี๋ยวนะ โรนัลโดนี่มา What If ทุกตอนเลยไหมวะเนี่ย ตอนนี้ก็มาตอนก่อนๆนี่ก็มาโอ้ยจาน ยังไงแดงไหมโอ้แล้วบูโน่โอ้ยบูโน่ไม่เป็นไรหรอกแม่งอึดจะตายห่าแต่โรนัลโดนี่คือนะอันนี้มันซีรีส์ What If หรือว่าซีรีส์โรนัลโด career mode วะเนี่ยเอาตรงกลางโอ้ย โหขอ เปิดช่องขนาดนี้เอาหน่อยครับแซวปุ๊บแกยิงเลยครับผมโรนัลโดนี่ <laughs> ทำท่านี้แล้วคิดถึงแอนโทนีเหมือนกันนะอาศัยจังหวะที่ทางเซาท์แฮมป์ตันกำลังยืนฟังผมแซวโรนัลโดแหละครับ <laughs> เล่นเร็วจังหวะนี้ 1-0 ครับผมโรนัลโดมาเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดสับโชลีลาหน่อยโรนัลโดไหลถึงไหมบูโน่ต่อแล้วเอ้ย ไอเดเลยล่ะล่ามาก่อน คืนบูโน่ยิง โอ้โหหลุดกรอบแต่ถือว่าจบครึ่งแรกไปสกอร์โอเคนะนำอยู่ 1-0 จากประตูของคริสเตียโนโรนัลโดครับเอาจริงครึ่งหลังอยากเปลี่ยนหลายๆตัวลงมาเหมือนกันนะแต่ว่า ยังไม่ค่อยไว้ใจเซาท์แฮมป์ตันว่ะ ขอแบบชัวร์ๆกันนิดหน่อยแล้วกันนะบูโน่ พอหลังห้ามันก็ไปกองกันอยู่ข้างหลังซะเยอะแล้วนะกลางเราก็จะเล่นง่ายขึ้นแหละข้อดีแต่ว่า ข้างหน้าเนี่ยต้องมองดีๆโอเคโรนัลโดเอ้ยพลิกเข้าซ้ายแล้วยิง โอ้โหเอาเว้ยมีลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับโรนัลโด ซื้อ หลอกกูอีกแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยนะครับผมบูโน่เอเดล่าอุกาเต้ออกครับส่งไมนูอีริกเซนแล้วก็ทางด้านของเนมันยามาติดลงมาครับจะได้ลองแบบทั่วถึงหน่อยนะครับผมโรนัลโดอยู่ก่อนรอลุ้นแฮตทริกอามัดฝากพี่โด รอดึงโอ้ดึงสวยแต่ว่าอามัดยังมาช้าจับช่องนี้แหละโอ้ย เสาเอ้ยโอ้โหมาร์ติเนสอ่านดีครับจังหวะนี้ยกเร็วมาที่เดียโลให้ไปโดเคาะก่อนอีริเซนมองแล้วแทงพี่โดไปเองได้เปล่าโอ้โหโดนอ๋อมีล้มมีสะดุดงั้นให้เลยจังหวะนี้มาติดเข้าซ้ายโอ้โหช้าแล้วยังไงวะ โอ้โหล็อกสวยจัดกับลูกนี้นี่มันย่ามาติชครับโอ้โหเสียงเดียวแกโมเดลแกหัวโตตัวรีบไปนิดนึงนะครับผมแต่ล็อกลูกนี้สวยจริงครับ มาต้า ฝั่งมาติดคือมาต้าคือมาที่มาติดแล้วมีช่องพลิกให้โรนลโดเอ้ายังไงโรนลโดตัดเข้าขวาไม่ส่งด้วยกูจะแฮตทริกเรียบร้อยครับผมโอ้โห เป็นแฮตทริกของโรนัลโดจนได้ครับ ซูโอเค <laughs> กูไม่กล้าเต็มที่กลัวโดนหลอกอีกกลัวแบบว่าแปะแปะ <laughs> แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับโอ้โห ผมว่าทีมนี้อาจมีลุ้นว่ะจริงๆนะมีลุ้นแชมป์ได้เลยเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เจอของจริงก็เถอะไปดูกันดีกว่าครับว่าจบฤดูกาลนี้ จะเป็นยังไงมาดูกันครับสิ้นสุดฤดูกาลแล้วนะครับผมโอ้ยโรนัลโดเป็นดาวซันโวว่ะเอ้ยแชมป์ <laughs> แบบนี้แชมป์ไหมนี่บูโน่โอ้ assist โอ้ยดีไปหมดประตูไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมโรเมโรเราไม่ติดอันดับอะไรมาเลยนะครับเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรแนวรุกเราแม่งดีจัดแชมเปี้ยนลีกเป็นไงไม่ได้ไม่เป็นไรมิลานเจอมาดริดนะครับใครได้แชมป์เราไม่สนใจอยู่แล้วนะเพราะว่าเราตกรอบไปแล้วคาราบาวเฮ้ยคาราบาว เฮ้ย แมนยูได้แชมป์คาราบาวเป็นไงโอ้โหถ้วยแรกของ What If นะครับมาแล้ว <laughs> มาแล้วหนึ่งถ้วยโอ้แบบนี้แชมป์ลีกจะไปไหนไกลวะไปดู FA ครับหน่อยสิเอมิเรต FA ยังไงเฮ้ย ไอ้เหี้ย double แชมป์ว่ะน้องๆ <laughs> เฮ้ยทำเล่นไปเกินคาดเหมือนกันนะดีลดีๆของแมนยูในสายตาของผมเนี่ยคอมมูนิตี้ชิลนี้ได้ป่าวะคอมมูโอ้โหคอมมูแพ้ซิตี้ 4-0 ไม่เป็นไรไปดู triple แชมป์รอฉลอง triple แชมป์เลยแชมป์ลีกเป็นไงแทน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 โอ้ฮะ แม่งเลขหนึ่งนะแต่ว่าแม่งมีศูนย์ตามท้ายว่ะโอ้โหเฮ้ยทำไมผลงานในลีกมันเป็นงี้วะเนี่ยเฮ้ยที่10เลยเหรอแล้วใครแชมป์ลีกอะลิเวอร์พูลโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดีที่สุดตั้งแต่ทำ What If มาแล้ว